สวัสดีครับ ผม Face to See You นะครับ กลับมาพบกับบทที่ 9 นะครับ ของตัวโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ บทที่ 9 เนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับ Min กับ Max นะครับผม เรามาดูเบสิกกันก่อนเลย ในบางครั้งเนี่ยข้อมูลที่เรามีต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีอยู่มากมาย ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะหาค่าสูงสุดต่ำสุดเนี่ยก็จะมี Function ที่ Excel เนี่ยได้มีไว้ให้ก็คือ การหา Function ที่มากที่สุด หาค่าที่มากที่สุดเนี่ย Function คือ max นะครับ เท่ากับ max แล้วก็คลุมด้วยเซลล์ต่างๆ ถ้า min ก็คือหาค่าที่น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็คลุมด้วยเซลล์ต่างๆ อย่างเช่น อันนี้เลยก็คือจะมีนักเรียนแล้วก็ทำคะแนนนะครับ วิธีการคือพิมพ์เท่ากับ max max นะครับ วงเล็บเปิด แล้วก็คลุมด้วยเซลล์ตัวนี้ วงเล็บปิด สิ่งที่ได้ก็คือตัวระบบเนี่ยก็จะหาคะแนนที่สูงที่สุดขึ้นมา ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็คือ min เท่ากับ min min วงเล็บเปิด อันนี้เห็นแล้วน้อยสุดก็คือ 1 นะครับ ค่าที่โชว์ก็จะเป็น 1 ครับ อันนี้ค่อนข้างจะง่ายหน่อยสำหรับเนื้อหาตรงนี้ ต่อไปเราไปดู exercise กันเลย อย่างเช่น เรามีเนี่ยจำนวนค่าต่างๆมากมายเลย เราอยากทราบค่าสูงสุดก็คือพิมพ์ max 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 วงเล็บเปิด คลุมทั้งเซลล์นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด อันนี้อัดถ้าอย่างนี้เราก็เปิดขึ้นมาเป็น 5 นี้ต่อไปถ้าค่าน้อยที่สุดสังเกตได้ว่าจะมี 19,000 เห็นไหมครับผม 19,000 นะครับเท่ากับ min วงเล็บเปิด แล้วก็ปิดเลย วงเล็บปิด ก็จะได้เป็น 19,000 ขึ้นมานะครับก็จัดการให้สวยงามหน่อยต่อไปนะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เวลาไปใช้หาข้อมูลมากสุดหรือสูงสุดเนี่ย เราก็ใช้ Function นี้กันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานผมนะครับ Face to See You หรือ Subscribe ที่ YouTube ได้เลยนะครับ แล้วรอบทความต่อไปเรียนรู้กับ Excel ง่ายๆนะครับผม สวัสดีครับ